ไฮค่ะซีดพร้อมนำเสนอวิดีโอสุดฟินแล้วค่ะ
สวยสับ มันจะโป๊นะ ล็อกก่อนโอเค ไม่โป๊หรอก ใกล้จะกลับไปใช้ชีวิตจริงๆแล้วนะคะทุกคน ชีวิตที่ต้องสู้รนสู้ดิ้นรนที่กทม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย นี่คือการพักผ่อนจริงๆมีความสุขมาก ครั้งนี้ เป็นการมาเที่ยวแบบพักผ่อน แฮปปี้ ที่สุด แล้วไปแอบแกะสิวตัวเองดูดิตอนแรกก็ไม่เป็นนะแกะสิวจ้า แกะแบบไม่ได้เป็นสิวด้วยรู้สึกว่าอุ๊ยน้องดูอุดตันน่ะ ซะหน่อยกระจกมันชัด ฉ่ำเลย ชุดสวยซาร่าเลย เมื่อวานกดสั่งซาร่าไปอีกประมาณ หลายบาท เพราะว่า เดือนไหนไม่รู้ต้องไปมัลดีฟอีกเนาะ เดือนหน้าเหรอ มีไปมัลดีฟอีก กดเลยค่ะ เดือนนี้เพิ่งได้เริ่มกลับมาท่องเที่ยวยางมัดผมยางมัดผมอะ Factory ค่ะขายอยู่เธอ ได้ใส่ชุดน้ำน้อยมาก กลับกลับวันนี้ค่ะกลับวันนี้ กลับวันนี้ กลับเถอะ คิดถึงเป็ดมาก หน้าสดจืดจะตายเธอ สิบหกว่างสิบเจ็ดว่างสิบแปดถ่ายพรีเซนเตอร์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคิวกันนะคะว่า เดือนนี้ คุณแก้มบุ๋มมีงานทำอะไรบ้าง <coughs> การไปเที่ยวต่างประเทศไม่นับนะว่าเป็นการเที่ยวอ่ะ อ่ะสิบห้าถึงสิบห้าอยู่ภูเก็ตใช่ไหม สิบหกว่างสิบเจ็ดว่างซึ่งสองวันนี้ต้องมีวันหนึ่งที่เราจะทำผม สิบแปดถ่ายพรีเซนเตอร์ สิบเก้า ว่างเพราะต้องเก็บกระเป๋า ยี่สิบถึงสาม ยี่สิบถึงยี่สิบสามไปฮ่องกง ยี่สิบสี่ มี ทำงานเนาะไปภูจองแล้วก็ตอนเย็นไปที่หยดของมิมนะคะน้องมิมยี่สิบห้า ถ่ายพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ตัวที่สองอะ ยี่สิบหก ถ่ายงานสองงาน ยี่สิบเจ็ดไลฟ์แม่ตักยี่สิบแปด ทำงานไลฟ์ยี่สิบเก้า ทำงานถ่ายคลิปแล้วก็มีไลฟ์ สามสิบว่าง สามเอ็ดว่างหอ แล้วก็ไปพฤศจิกา หนึ่งว่างสองว่างสามทำงานสี่ทำงานห้าทำงานแล้วก็ว่าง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 สิบเอ็ดทำงานสิบแปดทำงาน แล้วก็ว่างอ๋อไปมัลดีฟยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกกลับมาทำ อ๋อยี่สิบหกโรงงาน ยี่สิบเก้าวันเกิดตัวเองสามสิบทำงาน ธันวามีอีกไหม ธันวายังไม่มี ทำ แก ขับสักขับไปยังไงล่ะเขาไม่มีใครยอมให้ขับจ้ะ ฉันขับได้นะจ๊ะเกียร์กระปุกอะ เหยียบคลัตช์อะ เออฉันขับได้จ้ะแต่ว่าพ่อไม่ยอมให้ขับเนอะ ถ้าฉันขับฉันจะเฟี้ยวป่ะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวป่ะ สภาพ กันแดดยังไม่มากันแดดมาวันนี้ วันอังคารค่ะเขาบอกว่าวันอังคาร ชุดบิกินี่ เห็นไม่เห็นหรอกแทบไม่เห็นเราก็ต้องเกรงใจนิดนึงมากับแม่นึกออกปะ จะมาแบบเซ็กซี่มากไม่ได้ป่ะ วันนี้เราจะใส่แว่นสีชมพูเข้ายัง วันนี้จะชมพูฉ่ำ มีงานทุกวัน เรากอบโกยช่วงสุดท้ายแล้วแก ทำงานเถอะ เราว่างงานกันมานานแล้วหรือเปล่า แสงมันดีด้วย เราอาจจะว่างงานกันมานานแล้วก็ได้นะครีมทารักแล้วไหมอยู่ในตะกร้าขนขนส่งตอนนี้เขาพังพินาศกันปะ รับบทอะไรนะ คลังเขาแตกอะ เท่าที่เขาได้ยินมาก็คือคลังขนส่งอะ เหมือนเขาไปลดงานลดคนเนาะ ลดคนลดเงินแล้วก็ คนทำงานหนักบางบางครั้งเขาก็เลยออกยกคลังเลย มันก็เลยเรียกว่าคลังแตก อะไรแบบนั้นอะ ทั้งทั้งที่ขนส่งเขาก็ เขาไม่ได้ตังค์เหรออยากรู้จัง เจ้าของอะ พูดใต้แรงใต้ไม่ได้นะ พูดได้แค่ นครศรีธรรมราช <laughs> นี่ตายยัง มัลดีฟไปกับพี่พีด้วยค่ะพังขนส่งรอมาสองเออมันเป็นอย่างนี้แหละแล้วมันชนอีกไงสิบสิบอีกไง รอดเหรอ ไม่รอดปะกันแดดรอวันอังคารนะจะเปิดพีก็เดี๋ยวจะพินาศเหมือนกันสีเหลืองแตกแตนมากเมื่อเช้าไปส่งต้องเปลี่ยนคนนี่ก็เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนฉ่ำสีเหลืองนั่นแหละค่ะแตกแตนค่ะ ทลายค่ะทลายความฝันของชีวิตค่ะ พูดเลย ขนทองของนี้ยังน่ารักอยู่ รอชุดไปกินไม่มีเลยอะรอบเนี้ยไม่ได้ถ่ายเลยอะเดี๋ยวรอไปมัลดีฟแล้วกันเนาะถ้าไม่เป็นปจดนะ กันแดดของพี่เองค่ะกันแดดนางร้ายค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนของมาวันอังคารหลังจากขาดไปเป็นเดือน แล้วมาแค่เจ็ดพันหลอด คุณซันนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายใช่ไหม แล้วมีการเราชมผู้หญิงได้เงี้ยด้วยเหรอหน้าใสเงาแววเลยน่ารักเงี้ยเราชมงี้ได้ด้วยเหรอ มันดูแปลกๆปะ ฮะ หรือว่าอ้อมก็ไม่นะปกติ <laughs> ไปฮ่องกงมาเหมือนเดิมค่ะ เออ แม่พี่พีทน้องพี่พีท ไม่แค่แบบ เออหรือว่าแบบมันเป็นการเหมือนแอลสาวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันแบบยังไงไงมันก็เลยดูแปลกๆนิดนึง <laughs> แค่ถามอันเนี้ยถามเฉยๆอยากรู้ว่าแบบอืมมันคือคำพูดของชะนีอ่ะในการแบบพี่แบบหน้าเงาจังเลยค่ะแต่ผู้ชายพิมพ์มาปุ๊บ หน้าเงาเลยน่ารักมันแปลกๆอะ แบบแอลแอลใช่ป่ะแอลหรือแบล <laughs> ชมเนาะ